Geek WOLD เป็นแบรนด์หูฟังที่มักจะประกอบด้วย driver config ที่แปลกประหลาดกว่าแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่น รุ่น GK3 ที่ทางแบรนด์ได้ทำออกมาขายเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งใช้ Dynamic Driver ถึง 3 ตัวต่อข้าง ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเวลานั้น เนื่องจากมีความแปลกใหม่ใน rate ราคาไม่เกิน 1,000 บาท มาถึงวันนี้ทางแบรนด์ Geek WOLD ได้ออกหูฟังรุ่น GK10 ประกอบด้วย 10 Driver หรือ 5 Driver ต่อข้างนั่นเอง โดยสเปคที่ให้มาก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเช่นกัน แถมหน้าตานั้นดูดีมีเอกลักษณ์ และ faceplate เป็น Stabilized Wood ที่สวยงามอีกด้วย Geek WOLD GK10 นั้นเป็นหูฟังที่มีไดรเวอร์ 5 ไดรเวอร์ต่อข้าง ประกอบไปด้วยไดรเวอร์ 3 ชนิด 2 Dynamic Driver 1 Balanced Armature และ 2 Piezoelectric จากที่ผู้รีวิวได้ทดสอบ และติดตามข่าวหูฟังมาสักพัก ก็ยังไม่พบเลยว่าจะมีแบรนด์ไหนยัด 2 DD มาพร้อมกับ 2 Piezo แต่ Geek WOLD นั้นใส่มาแบบจัดเต็ม ย่านต่ำ ใช้ Driver Dynamic Dome Titanium Diaphragm ขนาด 8 มิลลิเมตร ย่านกลาง ใช้ Driver Dynamic Graphene Diaphragm ขนาด 7 มิลลิเมตร ย่านสูง ใช้ Driver Balanced Armature 1 ตัว ย่าน Ultra High ใช้ Driver Piezoelectric 2 ตัว ตอบสนองย่านความถี่ 20 เฮิรตซ์ถึง 30 กิโลเฮิรตซ์ ความต้านทาน 8 โอห์ม ค่า Sensitivity 106 เดซิเบล body ทำจากวัสดุพลาสติก ABS และโพลีคาร์บอเนต ส่วนตัว faceplate ทำจากไม้ Stabilized Wood Panel รูปทรงหัวใจสวยงาม มาพร้อมสายทองแดงชุบเงินถัก 8 คุณภาพดี สายยาว 1.8 เมตร ขั้วสายมาเป็นแบบ 2 pin 0.78 เมื่อเราแกะกล่องออกมา สิ่งที่จะพบก็คือ หูฟัง Geek WOLD GK10 1 คู่ สายหูฟัง Stock Cable ทองแดงชุบเงินถัก 8 ขั้ว 2 pin 0.78 ปลั๊ก 3.5 จุกซิลิโคนเนื้อแข็งสีดำใส ไซส์ S M L อย่างละ 1 คู่ จุกซิลิโคนเนื้อนิ่มสีขาวใส ไซส์ S M L อย่างละ1คู่ และซองเก็บหูฟังหนังเทียม Geek WOLD GK10 นั้นงานประกอบดูดีมากๆ ประณีต พลาสติก body ดูแน่นหนา ไม่ก๊องแก๊ง ประกอบมาเนียนไร้ขอบคม ดีไซน์ลงตัวกับ faceplate ที่เป็นไม้ stabilized wood การสวมใส่นั้นใส่สบายมากๆ body ไม่หนา ไม่แน่นหูจนเกินไป เสียงออกมาเต็มดี แค่ Sound Isolation อาจรู้สึกไม่เงียบสงัดขัดใจอยู่บ้าง โดยรวมแล้วฟังออกมาสนุก คึกคัก รายละเอียดดี มีเบส ใส่ stock cable คุณภาพดี จุกหูฟังเนื้อดีอยู่แล้ว เรียกได้ว่า ซื้อไปก็แทบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย แนวเสียง ย่านต่ำ เบสกลางๆค่อนมาทางใหญ่ เก็บตัวช้าเล็กน้อย Impact แรงปะทะถือว่าแรง เนื้อเบสค่อนข้างหนา ให้ texture ที่ค่อนข้างเยอะ เป็นเบสที่มีปริมาณเยอะฟังสนุก แต่เรื่องคุณภาพเบสอาจไม่ได้ดีมากนัก จะเหมาะกับเพลงประเภทฮิปฮอป EDM ป๊อป J-pop K-pop Any song มากกว่าเพลงที่เน้นรายละเอียดแม่นยำอย่างเช่นพวก Rock Metal หนักๆ ยิ่งถ้าเป็น Progressive Metal อาจจะรู้สึกว่าเบสมันบังรายละเอียดไปพอสมควร แต่แจ๊ส Audiophile Vocal เพลงช้าๆก็ถือว่ายังทำได้ดีพอสมควร แต่อาจขัดใจเรื่องความเป็นธรรมชาติของเบสสายพวก double bass หรือเสียงพวกเชลโลโน้ตต่ำๆ ที่อาจดูสังเคราะห์ไปหน่อย ย่านกลาง เสียงร้องจะอยู่กลางๆวงดนตรี ไม่นำหน้า ไม่ถอยหลัง เสียงร้องชายจะติดอุ่นและหนาค่อนข้างมาก เสียงร้องหญิงนั้นมีความชัดใส แต่ยังมีความติดอุ่นเล็กน้อย แต่จะไม่จมหายไปกับดนตรีหรือเบส เป็นเสียงร้องที่อิ่มฉ่ำดี รายละเอียดเสียงร้องถือว่าทำได้ไม่โดดเด่นมากนัก แต่เสียงกีตาร์นั้นมีเนื้อหนัง และเป็นธรรมชาติดีมาก ต่างจากเสียงร้อง เสียงเครื่องเป่าเครื่องสีนุ่มนวลชัดเจน แต่อาจไม่ได้smooth ต่อเนื่องมากมาย แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าผ่าน ย่านสูง เสียงสูงนั้นชัดใส เป็นประกาย ทอตัวได้ไกล โป่ง ละเอียด และไม่พุ่งบาดหู แต่คมชัด และปริมาณค่อนข้างมาก เป็นเสียงสูงที่ให้รายละเอียดชัดใส พรั่งพรู micro detail มาแบบจัดเต็ม เป็นผลพวงมาจากไดรเวอร์ประเภท Piezoelectric ซึ่งไม่สามารถหาเสียงสูงแบบนี้ได้จากไดรเวอร์ดีๆ หรือ BA ทั่วๆไป ใน rate ราคานี้ โดยย่านสูงนี้ไม่ถูกเบสกวนแต่อย่างใด แต่ย่านนี้ต้องการการ burn-in ค่อนข้างนานพอสมควร ช่วงแรกๆ อาจรู้สึกว่าเสียงสูงนั้นกระดาก และออกโทนเสียงโลหะมากเกินไปหน่อย แต่ถ้าพ้นช่วง 50 ชั่วโมงแรกไปแล้ว เสียงสูงจะน่าฟังสุดๆ เวทีและมิติเสียง Geek WOLD GK10 จะให้เวทีที่ไม่ค่อยกว้าง แต่ลึกดี เวทีจะออกมาเป็นรูปไข่ไก่กลับหัว เวทีเสียงจะค่อนข้างแคบ หากต้นทางไม่สามารถขับออกมาได้หมด โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ แต่ถ้าหากต่อกับเครื่องเล่นเพลงพกพาขนาดเล็ก หรือ DAC Amp จะให้เวทีที่อยู่ในระดับกลางกำลังดี แต่อย่างไรก็ตาม GK10 ไม่ใช่หูฟังที่ให้เวทีและมิติโอ่อ่าอะไรมากมาย ข้อสังเกตสำหรับหูฟัง Geek WOLD GK10 นั้น มีความต้านทานเพียง 8 โอห์มเท่านั้น จากที่ผู้รีวิวได้ทดสอบแล้ว เป็นหูฟังที่ขับให้เสียงดังได้ง่าย แต่ขับให้เสียงดีนั้นยาก ดังนั้น GK10 ควรจะจับคู่กับซอสที่มีชิปเสียงค่อนข้างดี และมีกำลังขับสักหน่อย โดยทางผู้รีวิวขอแนะนำ DAC Amp หางหนูที่จับคู่กันแล้วเข้ากันได้ดีอย่าง Sound Magic A30 หรือ A30i ราคา 1,490 บาท และ 1,690 บาท FiiO M3 Pro ราคา 2,790 บาท DDT C35 Pro I ราคา 3,090 บาท Shanling Q1 ราคา 4,490 บาท FiiO Q3 ราคา 4,990 บาท สำหรับหูฟัง Geek WOLD GK10 นั้นเป็นหูฟังคุ้มค่าในแง่ความสวย และเสียงที่ดีในระดับน่าพึงพอใจ ฟังสนุกติดหูง่าย ให้รายละเอียดดี อุปกรณ์ที่ให้มาก็ดีพอที่จะใช้งานได้เลย โดยไม่ต้องอัปเกรดสายหรือจุกเพิ่ม แต่ถ้าหากอัปเกรดสาย และเพิ่มคุณภาพซอสพวก เครื่องเล่นเพลงพกพาขนาดเล็ก DAC Amp เข้าไป จะทำให้เสียงของ GK10 นั้นดียิ่งขึ้นไปอีก โดยข้อสังเกตจะมีอยู่ 3 ประเด็นก็คือ 1. ความสามารถในการซีลเสียง อาจจะยังทำไม่ค่อยดีมากนัก 2. เสียงเบสที่มีปริมาณมาก แต่คุณภาพเบสยังถือแค่ว่าพอใช้ได้ 3. เวทีเสียงไม่ได้กว้างมากมายอะไร
โอเคครับทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะฮะ และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และให้กำลังใจพวกเราด้วย และอย่าลืมคิดถึงหูฟัง คิดถึง Holysai ร้านขายหูฟังคุณภาพดี ต้อง Holysai สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ